กดเข้าไปเลยค่ะ กดตัว P นะคะ1ครั้ง ระบบช่วยจอดนะคะ เรากดเข้าไปเลยค่ะ ระบบก็จะตรวจจับนั่นเอง อันนี้น้องไอไม่ได้แตะเลยนะคะพวงมาลัยก็ไม่ได้แตะ กดแค่ P Park กดค้างไว้เฉยๆค่ะ ระบบเขาก็จะทำงานของเขาปกติค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับไออีกแล้วนะคะ วันนี้ไอก็อยู่ที่ฟอร์ดพิจิตรเพชรอุบลราชธานีนะคะ อยู่ใกล้สี่แยกคำน้ำแซบถนนเลี่ยงเมืองนะคะ วันนี้ไอก็อยู่กับเจ้ากระบะ Next Gen Ranger เจ้า Raptor วันนี้น้องไอจะพาไปทดสอบการถอยจอดแบบอัจฉริยะเพียงแค่ปลายนิ้วของคุณลูกค้าเท่านั้นเองค่ะ ไปชมกันเลย ค่ะ ตอนนี้น้องไอก็อยู่ในรถเจ้าตัว Next Gen Ranger Raptor นั่นเองนะคะ วันนี้ไอก็จะพามาในส่วนของเกี่ยวกับระบบถอยจอดอัจฉริยะนะคะ หลาย ๆ ท่านอาจจะถอยจอดได้แล้ว หลาย ๆ ท่านกำลังอาจจะยังงงอยู่ว่ามันใช้งานยังไง การทำงานของเขามันใช้ยากไหม และมันน่ากลัวไหมนะคะ วันนี้ไอก็จะพามาทดลองขับนะคะ ขั้นตอนในการถอยจอดมีทั้งแบบว่าจอดเข้าซองนะคะ ทั้งด้านตรงและด้านขวางนะคะ หรือจอดในห้างรับรองเลยว่าได้เข้าจอดตามมาตรฐานแน่นอนค่ะ เดี๋ยวไม่รอช้าแล้วนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ วิธีการเข้าจอดนะคะ เราก็จะมีสัญลักษณ์นะคะ เป็นตัว P นี่เลยค่ะ นี่เลยนี่เลยตัว P นี่เลยค่ะ การทำงานของเขาก็เรากดเข้าไปเลยค่ะ กดตัว P นะคะ1ครั้ง ระบบก็จะสอบถามนะคะ ในการระบบถอยจอดรถนะคะ นี่ค่ะ ระบบช่วยจอดนะคะ เรากดเข้าไปเลยค่ะ ก็จะมีด้านข้างเข้าซองนะคะ จอดเข้าซองนะคะ แล้วก็ถอยออกจากซองนะคะ หรือเดินหน้าออกจากซองนั่นเองนะคะ เดี๋ยวอายพาไปดูอันแรกกันเลยนะคะ ว่าการทำงานยากไหม เราทำตามขั้นตอนที่ระบบของฟอร์ดแจ้งเลยค่ะคราวนี้นะคะ เราจะเลี้ยวไปทางด้านซ้ายเนาะเราก็เปิดไฟเลี้ยวทางด้านซ้าย1ครั้งนะคะ ทีนี้เรานะคะก็ใส่เกียร์ไปตัว D เลยค่ะ ใส่ตัว D นะคะ แล้วก็ค่อยๆนะคะ ค่อยๆขับไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวสัญญาณแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวพร้อมนะคะทำงานพร้อมไฟเลี้ยวเลยค่ะ เราขับไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ระบบก็จะตรวจจับนั่นเอง ระบบบอกให้เราหยุดนะคะแล้วก็ใส่ตรงเกียร์ N นะคะ เสร็จแล้วนะคะ พอเราใส่เกียร์ N เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มากดคำว่า P Park ตัวนี้ค่ะ กดค้างไว้เลยนะคะ ระบบก็จะเริ่มทำงานแล้วนี่เลยค่ะ อันนี้น้องไอไม่ได้แตะเลยนะคะพวงมาลัยก็ไม่ได้แตะ กดแค่ P Park กดค้างไว้เฉยๆค่ะ ระบบเขาก็จะทำงานของเขาปกติค่ะ ไม่ทำอะไรเลยค่ะ คันเร่งเท้าเธอไม่ได้แตะเลยค่ะของเขาทำเองหมดทุกอย่างสัญญาณแจ้งเตือนทุกอย่างค่ะ พอจอดเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว ตัวเกียร์ก็จะไปอยู่ที่ P Park อัตโนมัตินะคะเป็นไงคะจอดสวยกว่าน้องอายอีกค่ะ น้องอายยังจอดเบี้ยวอยู่เลยค่ะตอนนี้ถอยจอดอีกแบบหนึ่งนะคะที่เราต้องใช้กันบ่อยมากเลยนะคะก็มาดูเลยนะคะตัวนี้ไปกดที่ P Park เหมือนเดิมนะคะตัว P Park เหมือนเดิมนะคะคราวนี้เรามาเลือกถอยจอดเข้าซองกันเลยนะคะตามห้างเซ็นทรัลนี่มีเยอะมากแน่นอนค่ะ การทำงานก็ง่ายๆเลยค่ะก็ถ้าเราจะต้องการที่ว่าจะจอดทางด้านขวามือนะคะก็ เปิดไฟเลี้ยวขวาไว้เลยค่ะทำงานเหมือนเดิมค่ะกดมาที่ตัว P ไอตัว N โทษทีค่ะตัว N นะคะแล้วก็ กด P Park ได้เลย ตอนนี้เรามีพื้นที่อยู่ด้านหลังนะคะตอนนี้ เราก็จะจอดเข้าซองนะคะนี่ น้องไม่ทำอะไรเลยนะคะไม่ทำอะไรแค่กดแค่ปลายนิ้วเท่านั้นแค่กดตัว P Park เท่านั้นนะคะระบบก็ทำงานทันทีค่ะ เงียบ เป็นไงคะนี่แค่ปลายนิ้วก็จอดได้ นี่นิ่งสนิทจอดสวยด้วยเกียร์ก็ดันไปตรง P Park อัตโนมัติเหมือนเดิมค่ะ เรียบร้อย เป็นยังไงบ้างคะเพียงปลายนิ้วของเราเท่านั้นก็ถอยจอดแบบอัจฉริยะได้แล้วไม่ต้องกังวลการถอยจอดไม่ตรงซองเข้าซองไม่ได้ระบบฟอร์ดเขาจัดเต็มมาให้กับคุณลูกค้าแล้วนะคะมาทดลองมาทดสอบการใช้งานที่โชว์รูมของเราได้นะคะถ้าสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็อย่าลืมนะคะฝากติดตามช่องทางของเพจฟอร์ดพิจิตรเพชรอุบลราชธานีนะคะหรือว่าช่องทางของ YouTube ของเราก็มีนะคะก็ยังไงนะคะสนใจโปรโมชั่นจองรถเงื่อนไขพิเศษอย่าลืมโทรหาน้องอายนะคะน้องอายขออนุญาตฝากเบอร์โทรศัพท์นิดนึงค่ะ 094-525-8778 นะคะเบอร์น้องอายบริการ 24 ชั่วโมงนะคะบันทึกเบอร์น้องอายก็จะเด้งไลน์ทันทีนะคะสอบถามกันเข้ามาเยอะๆนะคะวันนี้น้องอายขออนุญาตลาไปก่อนพบกับน้องอายคลิปต่อไปนะคะบอกเลยว่าคลิปแต่ละคลิปอายเด็ดทุกคลิปแรงทุกโปรโมชั่นบ๊ายบายขอบคุณค่ะ